นะสมัยก่อนก็คือขอทาน อาชีพต่อมาก็คืออาชีพขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ทำไมต้องคนตาบอดขายครับ เดิมที่สเปนมันจะมีสลากกลุ่มหนึ่งชุดหนึ่งเป็นของคนตาบอด ที่เขาออกสลากได้ค้าสลากได้ แล้วก็เอางบประมาณมาใช้พัฒนาคนตาบอดในสเปนเนี่ยเขาก็เอามาทำนะอาชีพต่อมาก็คืออาชีพถ้าเป็นคนตาบอดไทยก็นวดแผนไทยนะครับเดี๋ยวนี้นวด ทั่วทั่วโลก ซึ่งเราก็จัดประชุมวิชาการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งนวดแบบจีน นวดไทย นวดแบบ ลิเบีย นวดฝรั่ง เสริมเข้ามาก็คือการฝังเข็ม นะคนตาบอดก็จะฝังเข็มได้ที่ญี่ปุ่นก็จะมี สถาบันที่สอนเรื่องการฝังเข็มนะสกูบะ University ช่วยสอนคนตาบอดฝังเข็มนะครับที่ญี่ปุ่นนี่คนตาบอดฝังเข็มนี่เยอะนะครับรายได้ดีด้วย